สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนเลยนะคะ กลับมาพบกับคุณครูแหววในรายวิชาการงานอาชีพนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ เรื่องหนูแต่งกายเหมาะสมนะคะ เราควรเลือกเสื้อผ้าโดยคำนึงถึงสิ่งใดบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ การเลือกเสื้อผ้านะคะ เลือกให้เหมาะสมกับโอกาสสถานที่และสภาพอากาศค่ะ สวมเสื้อที่สะอาดเรียบร้อย ทำความสะอาดหลังสวมใส่นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมี คลิปวิดีโอนะคะในการเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับสถานที่ที่เราจะไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะคลิปวิดีโอที่หัวนำมาให้เด็กๆดูนะคะ เวลาเด็กๆจะไปสถานที่ต่างๆนะคะ ให้ดูด้วยนะคะ แล้วก็ให้เลือกเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับสถานที่ที่เราจะไปนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อในเรื่องการเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับฤดูกาล ฤดูกาลในประเทศไทยนะคะ จะเป็น3ฤดูคือ ฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูหนาว ซึ่งในแต่ละฤดูมีสภาพอากาศที่แตกต่างกัน เราจึงควรเลือกสวมใส่เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับฤดู ดังนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ การเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับสภาพอากาศนะคะ อากาศร้อน ควรเลือกเสื้อผ้าที่ระบายอากาศได้ดี เนื้อผ้าบางนะคะ ถ้าเราจะออกไปข้างนอกนะคะ ควรสวมหมวกนะคะ แล้วก็กางร่มนะคะ เพื่อป้องกันแสงแดดด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพนะคะ เวลาเราออกไปข้างนอกนะคะ เราควรใส่เสื้อผ้านะคะ ที่มีเนื้อบางไม่หนาจนเกินไปนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการสวมเสื้อผ้าในฤดูฝนนะคะ ต้องเป็นเสื้อผ้าที่ระบายความชื้นได้ดี หลีกเลี่ยงเสื้อผ้าสีขาวหรือเนื้อผ้าบางนะคะ พกร่มและเสื้อกันฝนเมื่อออกไปข้างนอกด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ การเลือกสวมเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับสภาพอากาศที่หนาวนะคะ ให้มีเนื้อผ้าที่มีความหนา เก็บความอบอุ่นได้นะคะ สวมผ้าพันคอและถุงเท้าเพื่อให้ความอบอุ่นต่อร่างกายของเรานะคะ ประโยชน์ของการแต่งกายนะคะ ให้เหมาะสมกับโอกาสและสถานที่และสภาพอากาศนะคะ เพื่อเสริมบุคลิกภาพของเรา แล้วก็เคารพสถานที่ ป้องกันการเจ็บป่วย เกิดความปลอดภัยขณะทำกิจกรรม แล้วก็รู้กาลเทศะนะคะ กิจกรรมท้ายบทเรียนนะคะ หัวข้อก็คือ ให้นักเรียนเลือกฤดูกาลมาหนึ่งฤดูกาลนะคะ พร้อมวาดภาพระบายสีการแต่งกายที่เหมาะสมกับฤดูกาลที่ตนเองเลือกนะคะ เขียนชื่อเครื่องแต่งกายให้เรียบร้อย พร้อมบอกวิธีการปฏิบัติตนให้ถูกต้องนะคะ ค่ะ ให้นักเรียนทำลงใส่สมุดนะคะ พอทำเสร็จแล้วให้นักเรียนส่งเข้ามาในห้องเรียนของเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ